เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ปลูกผักเช่นเคย โอเค ตอนนี้กูเข้ามาด่านเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ ด่านอะไรนะ ด่านคาวบอยโอเค เราจะเล่นด่าน4ถึงด่าน6ถ้าไม่งั้นก็เลยนั้นไปนะครับ คลิปกูต้องยาวประมาณ8นาทีแล้วล่ะ ราคาแพงแต่กูก็จะใช้ไงไอ้เหี้ยมึงต้องปลูกผักให้ได้ก่อนเนี่ย แบบทานตะวันเนี่ยมึงต้องปลูกให้ครบก่อนไอ้เหี้ยนี่แม่งตรงนี้เลยดิ นี่วางเข้าไปเลย เหยียบไปดิต่อหัวร้อนกูน่ะ เผาไหม้ไปจบเยี่ยม ด่านเหี้ยนี่มึงซ้าย ซ้ายเลยนะ เยี่ยม ด่านเหี้ยนี่มึงใช้เวลาแค่2นาทีโคตรน้อยเยี่ยมไปเลย แล้วกูก็พูดมากด้วยนะคลิปนี้ไอ้เหี้ยด้วยตู้ลำโพงอะไรมาน่ะ โอ้โห กูจะไม่ได้ไมโครโฟนต่อหรือไงหรือวะ ถ้าไม่มีไมโครโฟนมึงจะร้องเพลงไง มีแค่ตู้ลำโพงน่ะ อยากรู้ไอ้ถั่วนี่มันทำอะไรได้วะ ไม่รู้จริงครับ ใครรู้คอมเมนต์พูดมากครับ มันจะให้กูทำอะไรวะเนี่ย โอเคกูเข้าใจแล้วครับ 2ตัวด้านล่างนี้ใช่ไหม สบายเหี้ยยิงมันเข้าไป ยิงมันเข้าไป ช็อตแม่งไอ้สัตว์ เยี่ยม 3ตัวช่วยกันยิงตาย ช่วยกันยิงช่วยกันยิงจะได้ยิงสบาย โอเค จริงๆนะด่านเหี้ยนี่มึงไม่ได้ยากเหี้ยอะไรเลย โคตรสบายไอ้เหี้ยประมาณนี้ก็พอแล้วล่ะ โอเคได้ถั่วเหี้ยนี่มาแล้วด่านเหี้ยอะไรเล่นง่ายชิบหาย แต่แม่งก็ใช้เวลานานนะ ตอนไหนกูจะได้ต้นสายฟ้าวะ ขอเล่นน้ำมันมวยข้าวโพด แล้วก็ตัวเชียนี่เชียนี่โอเคประมาณนี้แหละทีมกูโหดแล้ว แช่แข็งก่อนครับ แช่แข็งอีกรอบนี่ เพื่อจะให้ถ่วงเวลาไว้ก่อนสักแป๊บ แช่แข็งแล้วก็วางไฮด้า จุดเด็ดคือข้าวโพดนี่ยิงไปเลย แช่แข็ง ปืนกลไฮด้า ลูกกระสุนไฮด้า ไฮด้า ไฮด้า เยี่ยม เอ้าจบเลยเหรอ ไม่ง่ายจังเลยเว้ย มีแต่ด่านง่ายๆโอเคด่านเชี่ยอะไรอีกครับ โอ้โห มึงก็สอนดีจังเลย เอามา ด่านเหี้ยอะไร ด่านวางแผนเหรอ เป็นอย่างที่กูคิดไอ้เหี้ย กูต้องการเพชรเพิ่มกูจะหามาจากไหนวะเนี่ย วางไฟแถวหน้าเลยครับ วางไฮด้าไปก่อน 3ตัวในรถราง พอโอเคเยี่ยม แล้วก็เร่งความเร็วไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ปล่อยมันไว้แบบนี้แหละครับ กลไฮด้าไปเลยถ้ามึงยิงไม่ตาย โอ้โห จบง่ายเกินไอ้เหี้ยด่านนี้ได้ถั่วโง่ไอ้สัตว์ กูโคตรเกลียดเลยถั่วเหี้ยนี่ มากูต้องเล่นอีก3ด่าน กูจะได้ใช้ ตัวไฟฟ้าช็อตไม่แช่แข็งแม่งเลย มาเยอะแล้วก็ใช้พี่เบิ้มแม่งทุบ ทุบ แล้วก็ตาย เยี่ยมภายในพริบตา เบิ้มวางไปเลย นี่ นี่ น้ำแข็งพิเศษ ลูกกระสุนปืนใหญ่ยาตูม ยิงไปเลยตูม เบม ย่อยสลายกันทันตา มาเลย มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ กูขอด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายของ EP นี้ก็แล้วกันครับ และไอ้ถั่วนี่ล่ะ มันทำเหี้ยอะไรได้ โอ้โห ปล่อยกลิ่นตดมรณะ ไอ้เหี้ย เสพขี้ปากมรณะ เอาเร่งความเร็วเกมสักหน่อย มันจะได้ไม่เสียเวลา ถ้ามันใส่แบบ เบม โอ้โห แยกร่าง เยี่ยม ชาร์จพลังใส่แม่งเลย ตายเยี่ยม แต่กูเปลืองเงินไปเยอะมาก ไอสัตว์โคตรน้อยเยี่ยม แล้วกูก็ได้ของที่จะเอาไปอัพตัวไฟฟ้าช็อต ใครกระดุกกระดิกเป็น ได้เพชร2เพชรเยี่ยมไปเลย ให้มีดูวิดีโอเดี๋ยวกูเปิดเน็ตแป๊บไอ้เหี้ย ขอสักครั้งไอ้เหี้ยไหนดูโฆษณาได้ เยี่ยม โอเค ตอนนี้กูดูวิดีโอจนเพชรกูครบ100เป็นที่เรียบร้อย เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้โหดใช่ไหม ไหนวะ เนี่ยตัวเชี่ยนี่เนี่ย มันใช้กระสุนไม่ใช่กระสุนดิกูก๊อปเข้ามาแล้วเนี่ย มันใช้ลูกอมโบตันซื้อ มันอยู่ใน option ที่2ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ตัวที่มันจะ drop มาภายในประจำวันนี่หว่า มันโอกาส drop มาเดือนละครั้งสองครั้งมั้ง แล้วกูหาในนี้มึงก็ไม่เจอเยี่ยมไปเลยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เป็นตัวนี้ก็แล้วกันเนี่ยเก็บมาเยี่ยม โอเค กูได้ตัวเชี่ยนี่มาแล้ว ไหนกูลองใช้สักด่าน มันจะโหดแค่ไหน โอเค มึงไม่ให้กูจัดตัวเชี่ยอะไรมาเลย โอ้ยนอไอ้เหี้ย โอ้ กูเพิ่งได้ตัวใหม่มา มึงไม่อยากให้กูเล่น เยี่ยม มึงจะช็อตมันตายไหมเนี่ย พี่เต้น้ำแข็งใสมาสักหน่อย ยิงมันไปเลยพี่เต้ครับ โอ้โห พี่เต้โคตรโหดไอ้เหี้ย พี่เต้ยิงมันเข้าไปเลยเยี่ยม พี่เต้ยิงมันไปเลย นี่ ยิงรอบสอง นี่ ยิงรอบสาม นี่ไอ้สัตว์ ยังไม่ตายอีกเยี่ยม กูเพิ่งซื้อตัวมา กูไม่ได้เล่น เยี่ยมด่านเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เก็บมาตั้งเยอะใส่เข้าไป เลือดถึกขึ้นมานิดหน่อย damage เพิ่มขึ้นหนึ่งไอ้เหี้ยโคตรน้อย ถั่วไฟฟ้าช็อตที่เลเวล2ไอสัตว์มันหาของมาอัพโคตรยาก อัพยากกว่าไฮด้าอีกโอเค เริ่มใช้ตัวเชี่ยนี้ได้ละ ยิงแบบนี้เหรอ โอเคมันก็ไม่ได้แย่นะ แล้วถ้า ulti มันล่ะ โอ้โหยยิงทั่ว map ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย ยิงมันเข้าไปต้นน้ำ ถ้างั้นก็ ดอกมี่ก็แล้วกันครับ คลิปนี้จบไปเถอะครับ จบไปเลย เย่บาย